สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิม ตอนนี้เราอยู่กันที่ GCWin เก้าสิบเก้า นั้นเพื่อนนะอ่าและที่เห็นอยู่ตอนหน้านี้ก็คือเกมอัญมณีการูด้านั้นเพื่อนนะของค่าย PG อีกเหมือนเดิม ก็ไปดูตารางรายจ่ายกันก่อนเลยนะครับผมตารางรายจ่ายก็จะมีสัญลักษณ์ scatter นะตัว Y แล้วก็ตัวเอ่อสำหรับอัญมณีต่างๆนั้นเพื่อนนะ scatter สามตัวขึ้นไปเข้า feature spin ประมาณแปดรอบนะน่าจะใช่นะเพื่อนนะแปดรอบอ่าสิบรอบนะครับผม ประมาณสิบรอบนะครับผม combo อ่าสามแถวแรกนะครับผมนะฮะก็คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะอู้สี่ร้อย เอาวะเอาวะ เฮ้ยเหมือนจะ combo ได้เยอะอยู่นะเพื่อนนะเอาพันแปดเจ็ดสิบห้าแจ๋วแจ๋วครับผมยังไงอือไม่สาแก่ใจครับผมไปที่ bet ห้าร้อยอู้ห้าพันครับพระเจ้าไปอีกห้าพันอู้ทำไมได้เยอะโอ้โหสี่สี่พันครับผมโอ้โห ช็อตนี้หวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีครับลูกพี่ครับโอ้โหสิบสี่เค โอ้โหไป bet พันฮะไปเร็วๆแบบรวดเร็วฮะเออหือมาไวไปไวฮะ ไป ห้าเค ครับผมโอ้สวยฮะตอนนี้บวกมาแล้วสองหมื่นฮะโอ้โหลดลงอือหือยังไง เก้าพันห้าร้อยครับผมคูณสองไหมอุ้ยไม่คูณสองว่ะเฮ้ย ยังไงครับผมดีฮะ มาหรือเปล่าอ้าวหนูก็แต่เงียบครับผมจะเข้าฟรีหรือเปล่า จะเข้าฟรีหรือเปล่า ร้อยเค ผมพอเลยนะเออยังไงวัยรุ่นเงียบอ่ะเฮ้ย ป๊าบเข้ามายังเงียบอยู่ครับผมแล้วยังไงโอ้โห วายสี่แถวแปดหมื่นพันเจ้า แปดหมื่นครับผมคูณไหมคูณครับผมโอ้โห ช็อตนี้หวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีครับลูกพี่โอ้โหแปดหมื่นคูณสามฮะยี่สองร้อยสี่สิบเค รางวัล super mega win กันเลยทีเดียวครับเพื่อนครับ โอ้โห เกินเลเวลครับผมมาเออยังไงขออีกรอบโอ้โหสวยๆฮะ ยี่สิบเค ยังไงแล้ว combo ต่อโอ้โห สามสิบเค ครับนะครับคูณสามโอ้โหเรียบร้อยครับผม ห้าสิบเค คูณสามครับโอ้ยหวานเจี๊ยบไปอีกหนึ่งทีครับลูกพี่อือหือ โอ้โห เก่งจนหน้าดำหน้าแดงฮะจะสะอึกอยู่แล้วครับผมโอ้เรียบร้อยครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบเค ครับเพื่อนๆ โอ้โหตกใจหมดเลยนะครับก็โอเคนะเพื่อนเราก็บวกกันมาที่ประมาณ สี่ร้อยเค นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า